แซงบ่แซง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมกอก้านดันซิ่งนั่นเองนะครับ ที่มอเฉลิมราชนะฮะ กำลังขึ้นเขากันแล้วนะฮะตอนนี้ เขาลูกแรกเลยนะครับตอนนี้ อีซูซุ สามร้อยหกนะครับ ไปส่งน้ำมันโรงไฟฟ้าหงสาครับ นึกว่าคนดีถอนมานั่นเนาะ <laughs> รถล้อเต็มแล้วนะครับ วิกเตอร์ครับวิกเตอร์สามแปด สวัสดีครับห้วยโก๋นฮ้อนกว่าครับเชียงใหม่ฮ้อนขนาดวัน สวัสดีครับ ห้วยโก๋นก็ฮ้อนคือกันนะครับ <laughs> ฮ้อนขนาด วิกเตอร์สามแปดขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับมอเฉลิมราช ตามด้วยซีรีส์นะครับ ทีมงานปัทมวัฒน์มีแต่รถ ญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ซีรีส์สามแปดเหมือนกันครับตัวนี้ มอไซค์ร้อยสิบไอนะครับ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ แดดแรงจนปวดตาเลยนะครับตอนนี้ ยังมาห่างกัน ซีรีส์นะครับ ขึ้นเกียร์หนึ่งเหมือนกันครับ สายฮีโน่นี่จะช้าหน่อยนะครับ เอฟ ซี เชียงรายครับ ฮ้อนขนาดอีกะ ฮ้อนเหมือนกันนะครับ น่านก็ฮ้อนครับ อุณหภูมิกลางวันนี่จะอยู่ประมาณสี่สิบนะครับ กระบะแซงเลยแซงเลย เหลือกี่กันนี่ อ๋อ รถข้างบนไม่ต้องกลัวลงนะครับ เพราะว่าเรากักไว้อยู่แล้ว เวลารถขึ้นมาจะต้องตีวงนะครับ ดักปิ้งวัน
ขึ้นมาเองนะ
ก็ว่า
ดักปิ้ง
เหมือนหัวเสียงอยู่
อ๋อกับหมู
มา มาแล้วมาแล้ว อยู่ดีนะครับ อยู่ดีสามร้อยเจ็ดนะครับ ไปไปไป เฮ้อ บอกให้ไปละ <laughs> โดนตั้งหลังโดนตั้งหลังแซงแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปไปแล้ว ตามด้วยซีรีส์สามแปดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ